เรียกว่าสนิทสนมกลมเกลียวกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับน้องยูฟ่าดลพรสินโพ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ไปร่วมกับสโมสรอรันมาเร่ลีกญี่ปุ่นดลพรสินโพนะครับ ถูกซื้อตัวไปเล่นกับสโมสรอรันมาเร่ในตัวตีหัวเสานะครับตำแหน่งตัวตีหัวเสา เจ้าตัวก็บินไปที่ญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็ทำการฝึกซ้อมแล้วนะครับ เวลาว่างๆพักผ่อนก็ ซีสนิทสนมกลมเกลียวกับเพื่อนร่วมทีมอรันมาเร่นะครับ เต้นดุกดิกดุกดิกด้วย แอดมินก็พาทุกคนไปดูโมเมนต์นี้กันครับ น่ารักใช่ไหมล่ะ ติดตามเชียร์น้องยูฟ่าดลพรได้นะครับ สโมสรอรันมาเร่ลีกญี่ปุ่นนะ ติดตามเชียร์กัน นักกีฬาไทยเล่นลีกญี่ปุ่นเยอะมาก แล้วเจอกันครับ